ถึงเวลาแล้วที่ท่านผู้ชมจะได้พบสัมผัสการแสดง สองทุ่ม 35ครับท่านผู้ชมครับกราบเรียนไปทางคณะเจ้าภาพรับทราบ ประกาศของทางคณะเจ้าภาพ
เบาๆลูกเบา
บอกว่าในปีหน้าวันที่ 14 เมษาย
ๆระวังโดนน้องด้วยนะลูก
นในปีหน้านะ จะหามาทำการแสดงหนึ่งคืนณที่วัดเหนือ
เล่นกันเบาๆระวังน้องด้วย
หลังจากเราทำการแสดงคืนนี้ในคืนพรุ่งนี้วันที่ 13 วันมหาสงกรานต์ เราทำการแสดงณที่วัดบางน้ำเปรี้ยว ในคืนพรุ่งนี้ วันที่ 14 จังหวัดอยุธยาครับนะฮะ วันที่ 15 วัดบางพึ่ง ท่านจะชมมินิคอนเสิร์ต จะได้รับข่าวสารการงานและสิ่งที่ถูกต้องและติดตามชมการแสดงทุกๆคืนในเดือนเมษายน นะครับท่านผู้ชมครับ ศิลปินเราพร้อมแล้วทางคณะเจ้าภาพและท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่าน นะฮะ และ ท่านผู้ชมทุกท่าน จะได้รับชม นะครับในการรำชุดนี้เป็นการเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั่วซึ่ง
อะ